สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งวิธีการลงทะเบียนประเภทคอร์สของระบบ MCS Cloud ค่ะ เราจะทำการสร้างทะเบียนประเภทคอร์สจากหัวข้อคลังสินค้า ทะเบียนสินค้าและยา จากนั้นให้ทำการกดคลิกที่หัวข้อเพิ่มยาทับสินค้า เลือกไปที่หัวข้อประเภทคอร์สและทรีทเมนต์ โดยระบบจะมีช่องบังคับกรอก โดยมีดอกจันสีแดงกำกับอยู่ค่ะ หากช่องไหนไม่มีดอกจันสีแดงกำกับไว้ สามารถว่างไว้ได้ สำหรับ Item Code จะเป็นรหัสของรายการคอร์สค่ะ สามารถตั้งตามความสะดวกได้เลย ชื่อ ทรีทเมนต์ คือชื่อของรายการคอร์สค่ะ ขออนุญาตยกตัวอย่างสำหรับรายการประเภทคอร์สและทรีทเมนต์ของเราจะมีประเภทคอร์สให้ทำการตั้งค่าได้ค่ะ หัวข้อคำว่าจำกัดตัวนี้หมายถึงจำกัดจำนวนครั้งหรือจำกัดปริมาณของการให้บริการค่ะ ยกตัวอย่างคอร์สนี้ที่เจ้าหน้าที่คีย์ลงไปจะเป็นคอร์สโบท็อกซ์ หนึ่งร้อย ยู ตัวนี้จะจำกัดปริมาณการให้บริการก็คือตัวยาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ยู ทางคลินิกสามารถเลือกเป็นประเภทของจำกัดและระบุตัวยาลงไปได้เลยค่ะ เป็น หนึ่งร้อย แบบนี้ หรือสามารถระบุจำนวนครั้งเป็นจำนวนของการให้บริการก็ได้ค่ะ เช่น ทางคลินิกพิจารณาแล้วว่า โบท็อกซ์ หนึ่งร้อย ยู ไม่น่าจะมีการใช้งานเกินทั้งหมด สี่ ครั้ง ก็ให้ทำการระบุหมายเลข สี่ ลงไปแบบนี้ได้เลย ส่วนตัวประเภทคอร์สที่เป็นแบบไม่จำกัด ตรงนี้จะเป็นคอร์สที่เป็น Unlimit ค่ะ ถ้าเลือกเป็นหัวข้อของคำว่าไม่จำกัด ระบบจะขึ้นเป็นระยะเวลาคอร์สก็คือ expire date ของตัวคอร์สนั่นเอง จะเริ่มนับวันที่เริ่มใช้งานคอร์สได้ตามวันที่เราสั่งค่ะ และวันที่สิ้นสุดตามระยะเวลาที่เราตั้งค่าไว้ ยกตัวอย่างเช่น เราใส่เลข หก ลงไป ระบบจะดึงเป็น หก เดือนทันที หากมีการสั่งรายการวันนี้ ระบบจะมีการเปิดให้ใช้งานคอร์สนี้ได้เฉพาะ หก เดือนเท่านั้นค่ะจากนั้นค่ะ ในส่วนของตัววิธีใช้หรือว่าหน่วย กลุ่มบริการหรือกลุ่มตรงนี้เราสามารถเซตตามความสะดวกได้เลยค่ะ สำหรับกลุ่มบริการยกตัวอย่างเช่น กลุ่มฉีดหรือว่ากลุ่มรักษาภายนอกต่างๆ เราสามารถกดสร้างกลุ่มบริการลงไปได้เลยนะคะ สำหรับวิธีปฏิบัติหลังการรักษา ข้อมูลที่เรากรอกในช่องนี้ค่ะ ระบบจะดึงไปแสดงบนใบเสร็จให้กับคนไข้ได้เห็นข้อมูลร่วมด้วยค่ะ เราสามารถกรอกข้อมูลหลังจากการรับบริการหรือทำหัตถการของรายการนี้ลงไปได้เลยค่ะ ส่วนรายละเอียดคอร์สและทรีทเมนต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลของตัวคอร์สที่จะสามารถตรวจสอบได้เฉพาะในหน้าทะเบียนหลังบ้านตรงนี้เท่านั้นค่ะ เราสามารถกรอกข้อมูลของรายละเอียดคอร์สลงไปได้เลย โดยเจ้าหน้าที่สามารถเข้ามาเช็คข้อมูลได้ทุกเมื่อค่ะ ว่ารายการคอร์สนี้มีรายละเอียดว่าอะไร ส่วนขวามือค่ะจะเป็นคอลัมน์ของตัวการขายค่ะ สำหรับทุนรวมทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ของเขาจะมีการคำนวณจากตัวค่าคอมค่า ดี เอฟ แล้วก็ในส่วนของตัวสินค้าที่มีการผูกในรายการคอร์สร่วมด้วยค่ะ ส่วนราคาขายเราสามารถตั้งค่าได้เลยค่ะ ว่าเราจะขายที่ราคาเท่าไหร่นะคะ ราคาขายควรจะเป็นราคาที่รวมทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือรวมทั้งค่าคอม ค่า ดี เอฟ ค่ามือ หรือว่าในส่วนของตัวสินค้าที่จะมีการใช้งานร่วมกับรายการคอร์สหรือหัตถการนี้ค่ะ สำหรับตัวค่าคอมนะคะ จะเป็นยอดเดียวเลยค่ะ โดยเราจะระบุในส่วนของค่าคอมมิชชั่น เป็นยอดสุทธิรวมทั้งหมดที่เซลล์จะได้นะคะ ในช่องนี้เลย ส่วนค่าคอมแพทย์จะเป็นในส่วนของค่าคอมมิชชั่นของแพทย์ กรณีที่แพทย์มีการขายคอร์สนี้ได้ค่ะ ค่าหัตถการพนักงานจะเป็นในส่วนของค่ามือของผู้ช่วยนะคะ ยกเว้น จะเป็นของ user ที่เป็นไม่ใช่ user ประเภทแพทย์ ตัวนี้ระบบจะดึงเป็นของค่ามือพนักงานทั้งหมดค่ะ โดยค่ามือพนักงานนะคะ หรือค่าหัตถการพนักงานตัวนี้เราจะมีการระบุเป็นแบบรายครั้งค่ะ หากสมมุติว่าคอร์สนี้ ทางผู้ช่วยจะได้ค่ามือในส่วนของการทำหัตถการครั้งละ ยี่สิบ บาท ก็ใส่เป็นตัวเลข ยี่สิบ หรือถ้าสมมติทางคลินิกมีการตั้งค่าหน่วยการคำนวณหลังบ้านนะคะ ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เราก็จะมีการคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ของราคาขายอีกทีค่ะ สามารถทำการเฉลี่ยแล้วก็ใส่ตามเปอร์เซ็นต์ที่เราจะให้มีการคำนวณได้ได้เลยนะคะ ส่วนค่า ดี เอฟ ก็คือค่ามือแพทย์ ตัวนี้ก็จะใส่เป็นแบบรายครั้งเช่นเดียวกันค่ะ สามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้คำนวณเป็นหน่วยบาทหรือว่าหน่วยเปอร์เซ็นต์จากหน้าตั้งค่าตั้งค่าทั่วไปที่หลังบ้านนะคะ ด้านล่างจะมีในส่วนของการชำระค่ะ เราสามารถตั้งค่าได้ว่าคอร์สนี้นะคะ เราจะให้มีการมัดจำขั้นต่ำร่วมด้วยไหม หากเรามีการติ๊กในหัวข้อของมัดจำขั้นต่ำค่ะ เราจะต้องทำการระบุไปว่าในส่วนของมัดจำขั้นต่ำจะต้องมัดจำประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ของราคาขาย แต่ถ้าเราติ๊กหัวข้อที่สองเป็นต้องมัดจำเพื่อตัดคอร์ส ตัวนี้จะหมายถึงว่า คนไข้ต้องวางมัดจำถึงจะสามารถใช้งานคอร์สได้นั่นเองค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะมีในส่วนของการติ๊กออกบิลบวก แวต แล้วก็ในส่วนของตัวแสดงรายละเอียดคอร์สทรีทเมนต์เพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ส่วนหัวข้อข้างล่างนะคะ จะมีรายละเอียดของตัวยา ซึ่งช่องรหัสบาร์โค้ดตรงนี้จะเป็นช่องที่เอาไว้ระบุในส่วนของเวชภัณฑ์ สินค้าหรือว่าสินค้าสิ้นเปลืองค่ะ ที่จะมีใช้งานร่วมกับการตัดคอร์สนี้นะคะ หากเรามีสินค้าหรือเวชภัณฑ์ที่จะมีการใช้งานร่วมให้ระบุชื่อลงไปได้เลยค่ะ โดยระบบนะคะจะระบุได้เฉพาะ ตัว item ที่เป็นประเภทสินค้าและยาเท่านั้นนะคะ หากตัว item ไหนไม่ใช่ประเภทสินค้าและยา ตัวช่องข้างล่างจะค้นหาชื่อไม่ขึ้นค่ะ เราจะพิมพ์ชื่อยาโบท็อกลงไปนะคะ เป็นตัวยาที่จะมีการใช้งานร่วมกับตัวหัตถการนี้ค่ะ จากนั้นให้เราทำการระบุในส่วนของปริมาณที่จะมีการใช้งานร่วมได้เลยนะคะ หรือถ้าหากมีสินค้าสิ้นเปลืองเพิ่มเติมก็สามารถระบุตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการระบุรายการหรือผูกสูตรสินค้าเสร็จเรียบร้อยให้ทำการกดบันทึกด้านล่างได้เลยค่ะ ระบบจะทำการแสดงรายการคอร์สนะคะขึ้นมาแบบนี้เลย เราสามารถออเดอร์รายการคอร์สให้กับคนไข้ที่หน้าแรกได้เลยค่ะ